เมื่อลูกสาวของ Excel Forley ตำรวจขาลุยผู้กัดไม่ปล่อย ต้องถูกคนร้ายคุกคามและเข้าไปพัวพันกับคดีการฆาตกรรมที่เบเวอรี่ฮิลล์นั่นจึงทำให้ Excel ต้องกลับมาที่เมืองนี้ เพื่อกลับมา run วงการและปกป้องลูกเขา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับ โดยหนังเรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Beverly Hills Cop เป็นภาคที่ สี่ นะครับ โดยภาคแรกเริ่มฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถ้านับจากปัจจุบันก็ประมาณ สี่สิบ ปีได้แล้ว ถ้าอยากให้สปอยสามภาคแรกด้วยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ และเรื่องราวของ Excel ตำรวจขาลุยคนนี้จะเป็นยังไง เราก็ไปรับชมแล้วฟังการสปอยกันได้เลยครับสำหรับเรื่องราวในหนังเรื่องนี้เนี่ยได้เริ่มต้นมาที่เมืองดีทรอยต์รัฐมิชิแกน ด้วยการแนะนำตัวละครหลักอย่างเอ็กเซลฟอรี่ตำรวจหนุ่มที่มุ่งมั่นในอาชีพการงาน และมีอารมณ์ขันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งตัวของเอ็กเซลเนี่ยก็ทำงานในหน่วยสืบอาชญากรรมนะครับ และเป็นที่รู้จักในฐานะตำรวจที่มีความสามารถ ในวันนี้พี่แกโคตรตื่นเต้น เนื่องจากว่ากำลังจะไปดูการแข่งขันฮอกกี้ที่กำลังจะมาถึงครับ เมื่อเอ็กเซลมาถึงสนามเรียบร้อย เขาก็ได้เจอกับไมค์ตำรวจสายสืบที่ตัวคนนั้นนับถือเอ็กเซลเป็นรุ่นพี่ที่รักและเคารพในขณะที่กำลังพูดคุยกัน เอ็กเซล หรือว่าพระเอกของเราเนี่ยก็รู้สึกได้ว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติ เอาเป็นว่าต่อจากนี้เนี่ยผมจะขอเรียกเอ็กเซลว่าเป็นพระเอกแล้วกันนะครับ ในตอนนั้นพระเอกเห็นชายคนหนึ่งที่ดูน่าสงสัย ซึ่งตัวของมันก็เป็นสมาชิกของแก๊งเซเว่นไมล์ที่เพิ่งจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมช่างอัญมณีในเบเวอรี่ฮิลล์แต่ด้วยความที่ตัวของพระเอกถูกถอดออกจากทีมสืบสวนแล้ว พระเอกจึงไม่สามารถนั่งดูฮอกกี้ได้อย่างสบายใจ พระเอกได้รีบไปเกลี้ยกล่อมให้ไมค์เนี่ยมาร่วมมือกับเขา และพากันจับตัวของบักจูเนียร์ที่เป็นหนึ่งในลูกทีมของเซเว่นไมล์ในขณะที่ไมค์กำลังดูจูเนียร์อยู่นั้น พระเอกก็สังเกตว่ากลุ่มลูกน้องของจูเนียร์เนี่ยมันกำลังมุ่งหน้าไปอีกทาง ด้านพระเอกจึงตัดสินใจตามกลุ่มที่ว่าไป โดยไม่สนใจว่าตัวของไมค์เนี่ยจะอยู่กับจูเนียร์หรือไม่ เมื่อเข้าไปถึงห้องเก็บของของนักกีฬาเรียบร้อย ปรากฏว่าในตอนนั้นผู้มันเนี่ยกำลังจะขโมยของมีค่ากัน ด้านพระเอกจึงทำการสร้างสถานการณ์ขึ้นมา โดยการสวมบทบาทเป็นโค้ชที่โวยวาย นั่นจึงทำให้หัวหน้าแก๊งได้เข้ามาขู่พี่แก แต่พระเอกก็ไม่ยอมให้ความกลัวเข้ามาครอบงำเขาแม้แต่น้อย พระเอกทำการแย่งปืนจากหัวหน้าแก๊ง และทำการจับตัวของมันไว้เป็นตัวประกัน โดยบรรยากาศในห้องตอนนี้มันก็เริ่มวุ่นวาย นักกีฬาและลูกน้องของจูเนียร์ต่างพากันมองดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันบางคนก็เริ่มหนีไป แต่ทว่าระหว่างการหลบหนีนั้น พวกมันก็ได้กระหน่ำยิงไปใส่พระเอกด้วย พระเอกเมื่อเห็นเช่นนั้น ก็ได้เรียกให้ตัวของไม้ตามมา และทำการชักตาตำรวจให้กับคนขับรถหิมะเนี่ยดูครับ ด้านไมค์ที่นั่งอยู่เบาะข้างๆเนี่ย เมื่อเห็นภาพข้างหน้าแล้ว พี่แกเนี่ยก็รู้สึกกังวลไม่น้อย ซึ่งในตอนนี้ตัวของไมค์ก็รู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ พี่แกจึงโทรไปหาเจฟฟี่ที่เป็นหัวหน้า เพื่อขอกำลังเสริมให้เข้ามาที่นี่ ส่วนด้านพระเอกตอนนี้ก็เร่งเครื่องไปชนรถตำรวจที่ตามมา ส่วนด้านเจฟฟี่ที่เป็นหัวหน้านั้นก็เริ่มระเบิดอารมณ์จากปลายสายและได้บอกไป ว่าอย่าทำลายข้าวของให้เสียหายแม้แต่น้อย แน่นอนว่าตัวของพระเอกก็ทำเป็นไม่ได้ยิน และได้ใช้รถขุดหิมะทำการไล่ล่าคนร้ายต่อไป แน่นอนว่าการตามล่ามันก็ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นมาพระเอกตามล่าพวกแม่งอย่างไม่ลดละเช้าวันต่อมาพระเอกก็เดินเข้าไปที่สถานีตำรวจซึ่งทุกคนก็ต่างปรบมือให้กับเขาเหมือนว่าพระเอกเนี่ยเป็นฮีโร่ที่เพิ่งกลับมาจากการต่อสู้ครับมีทั้งเสียงหัวเราะและความตื่นเต้นแต่ในขณะเดียวกันด้านเจฟฟี่เนี่ยก็ถูกหัวหน้าเรียกไปคุยซึ่งเจฟฟี่ที่เป็นหัวหน้าเนี่ยก็โดนด่าอยู่โคตรนานหลังจากที่ออกมาจากห้องเรียบร้อยเจฟฟี่ก็เริ่มบ่นกับพระเอกไปว่าถ้าเกิดตัวของพระเอกยังทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยพระเอกจะต้องถูกยึดปืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้ฟังเช่นนั้นพระเอกก็เริ่มรู้สึกกังวลเนื่องจากว่าตัวของพระเอกรักงานตำรวจมากแต่ก็รู้ดีว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันได้เปลี่ยนไปแล้วโดยในวันนั้นด้านเจฟฟี่ก็ได้ยื่นใบลาออกกับผู้บังคับบัญชาการไปแม้ว่าตัวของพระเอกจะอยากทำอะไรผู้ช่วยเมืองมากแค่ไหนแต่สุดท้ายเรื่องราวมันก็ต้องมาจบเช่นนี้เรียกได้ว่าถ้าพระเอกลงมือเนี่ยแม่งเละร้อยเปอร์เซ็นต์ครับด้านพระเอกเองก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่น้อยตัดกลับไปด้านเจนลูกสาวของพระเอกซึ่งตัวของเจนเนี่ยก็เป็นทนายนะครับในตอนนี้เธอกำลังไปหานักโทษคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแซมเธอได้พูดกับแซมไปว่าเรื่องของเขาเนี่ยอาจจะถูกจัดฉากขึ้นมาด้านเจนพยายามบอกให้ตัวของแซมเนี่ยบอกความจริงว่าเรื่องราวในวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนื่องจากว่าตัวของเจนจะเป็นคนช่วยเขาโดยในตอนแรกบักแซมเนี่ยมันก็มองเจนด้วยความสงสัยและก็ไม่แน่ใจว่าทำไมคนจากเบเวอรี่ฮิลล์ต้องเข้ามาช่วยเขาด้วยแต่เมื่อเจนได้พูดถึงลูกสาวของแซมขึ้นมาและได้ใช้ภาษาที่คุ้นเคยเนี่ยมันก็ทำให้แซมเนี่ยรู้สึกได้ว่าตัวของเจนเนี่ยเข้าใจปัญหาเขาจริงครับในที่สุดแซมก็ยอมเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเขาได้บอกว่าเขาถูกตัดสินให้เป็นคนร้ายที่ฆ่าตำรวจเพราะปืนที่ใช้ในการฆ่านั้นมันกลับอยู่ในมือเขาแซมได้บอกว่าเขาแค่เป็นคนส่งยาในวันนั้นเขายืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนที่ทำร้ายใครครับแต่ตำรวจนอกเครื่องแบบที่เขาเห็นนั้นคือคนที่จะเข้ามาช่วยส่งของที่นัดหมายเอาไว้เขาเห็นรถ เอส ยู วี คันสีดำตามมานั่นจึงทำให้เขาโคตรตกใจและรู้ว่าพวกมันเนี่ยต้องมาจับตัวเขาน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเครียดและความหวาดกลัวแน่นอนว่าด้านเจนที่ได้ฟังก็รู้สึกว่าแซมพูดความจริงจากนั้นแซมก็ได้เล่าเพิ่มเติมว่าเมื่อรถคันสีดำขับเข้ามาใกล้เขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นซึ่งตัวของพี่แกเนี่ยก็โคตรกลัวว่าจะโดนยิงเลยตัดสินใจจับพวงมาลัยรถเพื่อขับไปชนคันนั้นเพื่อป้องกันตัวแต่ถ้าว่าแรงกระแทกเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเขาสลบไปเมื่อฟื้นกลับขึ้นมาปรากฏว่าตัวเองเนี่ยได้กลายเป็นผู้ต้องหาไปซะแล้วด้านเจนที่ได้ฟังก็รู้สึกว่างานนี้เนี่ยมันไม่แฟร์เลยตั้งใจจะเข้ามาช่วยแซมโดยการอาสาเป็นทนายให้กับเขาแม้คนรอบข้างจะเตือนว่าอย่าทำแต่เจนก็เชื่อว่าตัวเองสามารถพิสูจน์ได้ว่าแซมบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเธอก็พร้อมจะนำหลักฐานต่างๆเนี่ยมาแสดงในศาลด้วยครับโดยในวันที่ตัวของเจนจะต้องไปศาลนั้นเธอก็รู้สึกว่าแซมเนี่ยบริสุทธิ์อย่างเต็มเปี่ยมแต่หลังจากขึ้นศาลเสร็จเธอก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโคตรเหนื่อยเมื่อเดินกลับมาที่ลานจอดรถที่ออฟฟิศเธอก็เจอกับพวกที่สวมหน้ากากสีชมพูขับรถสลิงมาขวางหน้าเธอไว้พวกมันติดสายสลิงกับตัวรถและทำการทุบกระจกให้แตกก่อนที่จะดันรถของเจนเนี่ยให้ตกลงไปข้างล่างครับด้านเจนเมื่อรู้ว่าตัวเองจะต้องตายแน่นอนเธอก็กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจพวกมันได้ข่มขู่ให้เจนเนี่ยเลิกทำคดีของแซมซะถ้าไม่ยอมหยุดอาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเจนแน่นอนแต่ถ้าว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่การเตือนเท่านั้นรถของเจนยังไม่ตกตึกเนื่องจากว่ายังติดสลิงอยู่ครับและในตอนนี้มันก็กำลังห้อยอยู่กลางอากาศด้วยด้านเจนที่มองลงไปข้างล่างเนี่ยเธอก็รู้สึกช็อกในความเสี่ยงที่ต้องเผชิญซึ่งตัวของเธอก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป ในขณะเดียวกันบิลสายสืบที่เป็นเพื่อนรักของพระเอกนั้นเมื่อรู้ว่าเจนลูกของพระเอกโดนเล่นงานก็รีบขับรถมาหาเพราะกลัวว่าเจนเนี่ยจะตกอยู่ในอันตรายบิลรู้ดีว่าเจนทำคดีนี้เพราะเขากำลังตามสืบเรื่องการตายของคอแบนเช่นกันเขาได้ขอโทษเจนไปที่ทำให้ตัวของเจนเนี่ยต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และตอนนี้ตัวเขาก็อยากให้ตัวของเจนเลิกทำคดีนี้ไปซะแต่เจนก็ไม่ยอมและยืนยันว่าตัวของเธอเนี่ยจะทำคดีนี้ต่อไปบิลก็รู้ว่าเจนเนี่ยดื้อด้านเหมือนกับเอ็กเซลนั่นจึงทำให้เขาเริ่มวิตกกังวลไม่น้อยและเริ่มคิดว่าจะช่วยเจนยังไงเรียกได้ว่าในตอนนี้บิลโคตรกดดันเลยตัดสินใจโทรกลับไปหาพระเอกเพื่อบอกว่าเจนกำลังอยู่ในอันตรายเนื่องจากว่าตัวของเธอเนี่ยได้เข้ามาอาสาเป็นทนายให้กับแซมบิลได้บอกไปว่าแซมเนี่ยเป็นคนที่ถูกกล่าวหาว่าฆ่าตำรวจครับและในตอนนี้ก็มีคนมาขู่เจนว่าให้เลิกทำคดีนี้ไปซะแต่เจนกลับดื้อดึงว่าจะทำคดีนี้ต่อไปบิลเลยรู้สึกว่าต้องให้พระเอกเนี่ยรีบมาที่นี่เขาจึงวางแผนจะไปรับพระเอกที่สนามบินและจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพระเอกฟังหลังจากที่วางสายไปแล้วบิลก็ได้แอบไปสืบเบาะแสเพิ่มเติมที่ท่าเรือแต่ทว่าพี่แกเนี่ยก็โดนแก๊งค้าแป้งจับตัวได้ซะงั้นเช้าวันต่อมาพระเอกก็มาถึงเบเวอร์ลี่ฮิลล์แต่ก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมบิลเนี่ยถึงไม่มารับพระเอกจึงโทรไปหาบิลแต่บิลเนี่ยก็ไม่รับเช่นกันพี่แกจึงขับรถไปที่ออฟฟิศของบิลแต่เมื่อพระเอกมาถึงปรากฏว่าในตอนนั้นพระเอกกลับเจอชายสองคนกำลังค้นห้องของบิลด้วยความที่พระเอกไหวพริบดีพี่แกจึงแกล้งทำตัวเหมือนกับว่าเป็นคนที่ถูกส่งมาทำงานด้วยเมื่อได้จังหวะพระเอกก็ได้ฉกเอกสารสำคัญของบิลใส่กระเป๋าเอาไว้แต่ตอนที่เขาคิดว่าจะหนีไปได้กลับไปเจอรูปที่ตัวเขาถ่ายกับบิลไว้เมื่อหนึ่งในนั้นได้เข้ามาในห้องด้วยพระเอกก็โดนจับได้ว่าไม่ใช่พวกเดียวกับมันพระเอกจึงได้ใช้ถังดับเพลิงที่อยู่ข้างมือมาทำการฉีดใส่หน้าของมันเรียกได้ว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยเริ่มจะวุ่นวายเข้าซะแล้วพระเอกเลยใช้โอกาสนั้นวิ่งหนีออกมาเมื่อพวกมันตั้งตัวได้มันก็ได้ตามพระเอกออกมาติดๆเช่นกันพระเอกเลยต้องใช้รถตำรวจขับหนีไปแต่พวกแม่งก็กัดไม่ปล่อยครับและในขณะเดียวกันพระเอกเองเนี่ยก็ต้องรับมือกับตำรวจสาวที่ฉีดสเปรย์พริกไทยใส่หน้าเขาด้วยซึ่งมันก็เหมือนกับการหนีเสือป่าจระเข้ยังไงอย่างนั้นด้วยความแสบตาพระเอกก็ร้องโอดโอยก่อนที่เขาจะรีบนำมือมาเช็ดแต่สุดท้ายแล้วพระเอกก็ได้ขับรถพลิกคว่ำไปและยังโดนตำรวจสาวจับตัวเอาไว้ด้านผู้หมวดบ๊อบบี้สายสืบหนุ่มไฟแรงที่กำลังดูแลคดีของแซมอยู่เนี่ยเขาก็อยากรู้ว่าพระเอกกับบิลเกี่ยวข้องกันยังไงแต่พระเอกก็เลือกที่จะไม่ตอบแม้แต่น้อยพระเอกพยายามเปลี่ยนเรื่องในการพูดคุยก่อนจะขอโทรศัพท์เพื่อโทรกลับไปหาลูกเขาแต่ทว่าเจนก็เลือกจะตัดสายทิ้งนะครับจนรอบสุดท้ายพระเอกก็ต้องยอมบอกว่าบิลเรียกให้ตัวของเขามาที่นี่ถ้าลูกยอมมาช่วยเขาจะบอกความจริงจากบิลทั้งหมดว่ารู้อะไรมาบ้างเมื่อได้ยินแบบนั้นเนี่ยตัวของเจนก็ต้องจำใจมาช่วยครับและได้มาเจอกับอดีตแฟนเก่าอย่างบ๊อบบี้ซะด้วยแน่นอนว่ามันทำให้ตัวของพระเอกเนี่ยช็อกมากกว่าเดิมแต่ไม่นานนักก็ได้มีคนมาบอกกับพระเอกว่าแท็กการ์ดหัวหน้าของที่นี่เรียกเขาให้เข้าไปพบหลังจากที่ตัวของพระเอกได้เข้าไปเจอกับแท็กการ์ดปรากฏว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยรู้จักกันมาก่อนครับและดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยจะสนิทกันซะด้วยและยังแนะนำให้เขาได้รู้จักกับผู้กองแกนหัวหน้าหน่วยปราบปรามยาเสพติดที่นั่งอยู่ในห้องก่อนหน้าแล้วทั้งสองคนเลยเข้ามาจับมือทักทายกันด้านผู้กองแกนได้บอกกับพระเอกไป ว่าเขารู้ว่าเจนที่เป็นลูกสาวคุณเนี่ยได้เข้ามาเป็นทนายให้กับแซมที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนฆ่าตำรวจครับซึ่งด้านผู้กองแกนก็ยืนยันว่าแซมไม่ได้ถูกจับชักแน่นอนนั่นจึงทำให้การพูดคุยในครั้งนี้พระเอกไม่สามารถพูดคุยกับแท็กการ์ดได้ตรงๆพระเอกรู้สึกไม่สบายใจและทำให้ตัวคนนั้นเริ่มสงสัยในตัวของผู้กองแกนขึ้นมาจึงตัดสินใจไปดูรถของแซมที่จอดทิ้งเอาไว้ที่เต็นท์รถกับเจนโดยในตอนที่เข้าไปเช็คพระเอกก็มั่นใจว่าแซมคือคนที่ฆ่าตำรวจจริงๆเนื่องจากว่าตำแหน่งการนั่งและรอยกระสุนเนี่ยมันโคตรชัดแถมพี่แกยังเจอกล้องที่ซ่อนเอาไว้ในรถแต่ทว่า เอส ดี card เนี่ยมันกลับหายไปซะงั้นหลังจากที่ตัวของพระเอกนำเรื่องทั้งหมดมายำรวมกันแล้วเจนและพระเอกก็เชื่อว่าบิลเนี่ยเป็นคนที่นำ เอส ดี card ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านพระเอกรู้ดีว่าถ้าหาไม่เจอพวกนั้นอาจจะตามพวกเขามาแทนด้วยความมั่นใจพระเอกก็ได้ใช้โทรศัพท์ทำการตรวจเช็คตามรถของเจนครับจนเจอกับเครื่องติดตามพระเอกและเจนจึงได้วางแผนกันว่าจะเอาเครื่องติดตามที่ว่านี้เนี่ยไปติดไว้ยังท้ายของรถบัสพวกเขาจะได้เช็คได้ว่าตอนนี้ใครเนี่ยกำลังตามพวกเขาอยู่เมื่อพวกมันตามไปพระเอกก็รู้ว่าทั้งสองคนที่เขาเจอนั้นคือคนที่พระเอกเคยเจอที่ออฟฟิศของบิลพระเอกและเจนจึงได้ตามพวกมันไปและได้มาที่อาคารส่วนตัวแห่งหนึ่งครับจากนั้นพระเอกและเจนก็ตีเนียนทำเป็นคนของรัฐที่ได้เข้ามาตรวจสอบแน่นอนว่าด้านพนักงานที่ไม่อยากจะมีปัญหาด้วยเนี่ยก็ยอมให้พวกเขาขึ้นไปตรวจสอบด้านบนอย่างง่ายดายเมื่อขึ้นมาข้างบนพระเอกและเจนก็รู้ว่าพวกนี้เนี่ยแม่งเป็นลูกน้องของผู้กองแกนพระเอกเลยถามกับแกนตรงๆว่าลูกน้องของนายเนี่ยเข้าไปยังที่ทำงานของบิลทำไมด้านแกนก็ตอบกลับว่าตัวของบิลเนี่ยได้ขโมยหลักฐานที่เขาต้องทำคดีของเจนมาพระเอกได้มองดูตัวของแกนที่แสดงความร่ำรวยเกินฐานะตำรวจธรรมดาทั่วไปแถมตอนนี้ก็ดูเย่อหยิ่งพระเอกจึงสงสัยว่าแกนจะต้องมีเอี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนหลังจากที่ออกมาจากที่นั่นสองพ่อลูกก็เกิดการทะเลาะกันขึ้นครับเกี่ยวกับเรื่องในอดีตเจนไม่พอใจที่พ่อหายตัวไปและไม่สนใจเธอเลยมีหนำซ้ำยังได้ไล่เขาลงจากรถในวันต่อมาพระเอกก็เริ่มคิดในสิ่งที่ตัวเองทำไว้เขาเลยกลับมาง้อลูกสาวที่ออฟฟิศและยื่นกระดาษที่เอามาจากที่ทำงานของบิลให้ไปซึ่งมันก็เป็นที่อยู่ของบ้านหลังหนึ่งที่คิดว่าที่นี่เนี่ยน่าจะมีใครบางคนกบดานอยู่ที่นั่นจากนั้นเจนกับพ่อก็ตัดสินใจว่าจะไปบ้านหลังนั้นในขณะที่กำลังคุยกันอยู่ในรถจู่ๆมันก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดเนื่องจากว่าพวกมาเฟียได้ขับรถมาและก็นำยิงใส่เจนและพระเอกไม่ยั้งแต่โชคดีที่พระเอกมีสติเลยสามารถพาลูกหลบกระสุนได้ก่อนจะถอยรถขับหนีไปด้วยความเร็วในขณะนั้นด้านบ๊อบบี้สายสืบที่กำลังตามพวกเขามาเนี่ยก็ได้มาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับบ๊อบบี้จึงได้เข้ามาช่วยซึ่งในตอนนั้นก็ได้เกิดการกระหน่ำยิงใส่กันไม่ยั้งส่วนพระเอกก็ยังคงขับรถถอยหนีไปเรื่อยๆแต่มันก็ได้ไปชนรถอีกคันหนึ่งนะครับพวกมาเฟียที่ตามมามันก็ลงมาจากรถและเดินเข้ามากระหน่ำยิงใส่รถของเจนและพระเอกไม่ยั้งแต่โชคดีที่บ๊อบบี้เข้ามาทันเลยสามารถจัดการกับมันสองคนลงไปได้ไม่อย่างนั้นเจนและพระเอกได้ซีแง่แก่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้แท็กการ์ดไม่พอใจจึงสั่งพักงานบ๊อบบี้ไปเนื่องจากว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันทำให้เมืองวุ่นวายและก็แน่นอนนะครับว่าการกระทำในครั้งนี้เนี่ยบ๊อบบี้ที่ก้าวขาเข้ามาเอี่ยวกับเรื่องนี้ข้างหนึ่งแล้วเลยตัดสินใจร่วมมือกับเจนและพระเอกเพื่อตามสืบเบาะแสเรื่องนี้ต่อไป ไม่นานนักพวกเขาก็พบว่ามันมีบ้านหลังหนึ่งที่เชื่อมโยงกับการฟอกเงินของแก๊งยาเสพติดขนาดใหญ่ครับและก็โชคดีที่บ้านด้านข้างเนี่ยได้ประกาศขายอยู่พอดีด้วยพระเอกจึงคิดแผนการที่จะเข้าไปดูซึ่งตัวของพระเอกก็มีคนที่รู้จักที่จะสามารถพาเข้าไปได้หลังจากที่วางแผนการแล้วตกลงเรียบร้อยพระเอกก็ติดต่อไปหาเซิร์ชเพื่อนรักของพระเอกที่มีฐานะดีให้เข้ามาช่วยด้านเซิร์ชที่เป็นหนุ่มตุงติงเมื่อได้เจอกับพระเอกและเจนแล้วเขาก็ดูดีใจและได้บอกไปว่าจะพาพวกเขาไปหาเซลล์ที่ดูเรื่องการประกาศขายบ้านหลังนี้หลังจากที่ทุกอย่างเคลียร์เซิร์ชก็ได้พาทั้งทีมไปดูบ้านหลังใหญ่ที่ว่านั้นเมื่อมาถึงเขาก็หลอกคนขายบ้านว่าพระเอกเป็นคุณพ่อที่ต้องการหาบ้านให้กับครอบครัวแต่ละคนจึงได้เล่นตามน้ำเพื่อไม่ให้โดนจับได้โดยในระหว่างที่เจนกับบ๊อบบี้เดินเข้ามาดูบ้านนั้นพระเอกก็ปลีกตัวออกมาเพื่อไปสำรวจอีกบ้านหลังหนึ่งครับโดยบ้านที่เป็นเป้าหมายของพระเอกเนี่ยมันก็มีการ์ดเดินถือปืนตัวตายอยู่โคตรเยอะแต่ด้วยความเก่งกาจของพระเอกแล้วพี่แกก็สามารถแอบเข้าไปได้อย่างไร้ร่องรอยเมื่อเจอสิ่งที่อยู่ข้างในมันก็ทำให้พระเอกเนี่ยถึงกับช็อกเนื่องจากว่าในบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีแป้งซ่อนอยู่ในรูปปั้นครับพวกมันได้ใช้วิธีนี้ในการขนแป้งไปยังที่ต่างๆนอกจากนี้ตัวของพระเอกยังเจอรถ เอส ยู วี คันสีดำที่มีรอยชนอยู่ข้างหน้าด้วยพระเอกจึงสันนิษฐานว่ารถคันนี้เนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแซม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่แกจึงถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยหลังจากที่ตัวของพระเอกสามารถเก็บข้อมูลได้ครบเขาก็รีบออกมาจากบ้านหลังนั้นแต่ทว่าลูกน้องของแกเนี่ยก็เห็นภาพของพระเอกเดินผ่านกล้องวงจรปิดไปมันจึงรีบโทรไปรายงานแกนหัวหน้าของมันเมื่อพระเอกและทีมกลับมาจากการสำรวจบ้านเรียบร้อยพวกเขาก็รู้ว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนมากกว่าที่คิดและดูเหมือนว่าแกเนี่ยกำลังพยายามจะป้ายความผิดให้กับแซมหลานชายของชิโน่เจ้าพ่อแก๊งค้ายาเสพติดถ้าหากต้องการเอาชนะพวกมันทีมของพระเอกต้องหา เอส ดี card ให้เจอก่อนที่แกนจะได้ไปเนื่องจากว่าข้อมูลในนั้นเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลสำคัญครับในขณะที่ทั้งสามคนคุยเรื่องคดีเจนกับพ่อก็เริ่มทะเลาะกันด้านเจนพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่แซมพูดนั้นเป็นความจริงเธอเชื่อว่าควรจะยุติเรื่องนี้แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายในการจัดการต่อครับแต่ทว่าพระเอกและบ๊อบบี้ก็คิดต่างครับและตั้งใจจะเดินหน้าสืบเรื่องนี้ต่อไปนั่นจึงทำให้เจนผิดหวังในตัวพ่อที่ทุ่มเทให้กับงานโดยไม่สนใจความเป็นพ่อเลยแม้แต่น้อยเจนรู้ว่าถ้าเขาร่วมกับพ่อเนี่ยเธออาจจะโดนพักงานเช่นกันเจนเลยตัดสินใจที่จะไม่ร่วมมือด้วยนั่นจึงทำให้ตอนนี้เหลือแค่บ๊อบบี้กับพระเอกที่ตั้งใจจะเดินหน้าเพื่อสืบหาความจริงต่อไปจากนั้นพระเอกกับบ๊อบบี้ก็มุ่งหน้าไปหาชิโน่ซึ่งตัวของชิโน่ก็เป็นเจ้าพ่อแก๊งค้าแป้งที่เป็นปู่ของแซมครับจากนั้นชิโน่ก็เล่าว่าโคบแลนด์เคยเป็นพวกเดียวกับเขากำลังคิดจะเลิกทำงานผิดกฎหมายโคบแลนด์ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่สืบสวนเอาไว้ด้านบักแกนเนี่ยเลยต้องกำจัดโคบแลนด์ก่อนที่จะมีปัญหาใหญ่ตามมาครับนอกจากนี้ชิโน่ยังได้บอกว่าบิลเพื่อนของพระเอกนั้นถูกแก๊งค้าแป้งจับได้ตอนนี้เขาได้ไปสอดแนมของแก๊งที่ท่าเรือนั่นจึงทำให้ตอนนี้พระเอกกับบ๊อบบี้เริ่มมีเบาะแสสำคัญในการเปิดโปงความจริงขึ้นมาแล้วแต่จู่ๆมันก็มีตำรวจกลุ่มหนึ่งจากทีมปราบปรามยาเสพติดของแกนได้เข้ามาจับกุมพวกเขา โดยในตอนที่ตำรวจได้เข้ามาค้นท้ายรถก็เจอกับถุงผงสีขาวถุงหนึ่งที่เหมือนว่าจะเป็นยาเสพติดครับพระเอกจึงรู้ว่าบักแกนเนี่ยกำลังเล่นตุกติกเข้าซะแล้วโดยการยัดแป้งให้พวกเขาและให้ตำรวจเนี่ยเข้ามาจับครับจากนั้นทั้งสองคนก็ถูกพาตัวมาที่โรงพักด้านพระเอกพยายามจะหาโอกาสในการหนีออกไปพระเอกทำการสะเดาะกุญแจและสามารถช่วยบ๊อบบี้ออกมาได้จากนั้นทั้งสองคนก็รีบมุ่งหน้าไปยังดาดฟ้าเมื่อเจอเฮลิคอปเตอร์ตำรวจจอดอยู่ที่นั่นพระเอกและบ๊อบบี้ก็ตัดสินใจขับฮอหนีออกไปจากที่นั่นครับแต่ทว่าปัญหาเนี่ยมันก็ตามมาเนื่องจากว่าตัวของบ๊อบบี้นั้นขับเฮลิคอปเตอร์ได้โคตรแย่เรียกได้ว่าตัวของพระเอกเนี่ยด่าบ๊อบบี้ไม่หยุดแต่ในตอนนี้พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้เนื่องจากว่าต้องหนีพวกของแกนที่ตามมาด้านบ๊อบบี้ที่บินฮออยู่นั้นก็ได้บินโฉบไปมาและบินต่ำจนทำให้ชาวเมืองเนี่ยหวาดกลัวและหนีตายกันจ้าละวันก่อนที่ฮอจะตกลงไปที่สนามกอล์ฟแน่นอนว่าพระเอกกับบ๊อบบี้ก็ยังคงช็อกกับการตกในครั้งนี้หลังจากที่หายช็อกพวกเขาก็รีบลุกขึ้นและไปยังท่าเรือเพื่อไปช่วยตัวของบิลเมื่อพระเอกกับบ๊อบบี้มาถึงท่าเรือเรียบร้อยทั้งสองคนจึงรีบเข้าไปช่วยบิลพวกเขาได้ขับรถบรรทุกที่เต็มไปด้วยแป้งหนีออกมาจากที่นั่นด้วยด้านแก๊งค้าแป้งที่รู้ตัวมันก็ไล่ตามมาติดๆเช่นกันและก็นำยิงมาใส่รถของพวกเขาไม่ยั้งแต่พระเอกก็ไม่สนใจก่อนจะเร่งความเร็วรถพุ่งชนประตูออกมาแถมยังได้ขับรถพุ่งชนรถที่ตามมาจนเสียหลักระเบิดตุ้มตามอีกด้วยโดยระหว่างที่กำลังหนีนั้นพระเอกก็ถามบิลว่าบิลเอา เอส ดี card ไปซ่อนที่ไหนเพราะมันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญครับบิลตอบกลับว่าเขาซ่อนไว้ในมีดแลมโบ้ที่ออฟฟิศโดยในตอนที่ตัวของพระเอกจะบอกเรื่องนี้กับลูกไปปรากฏว่าคนที่รับมันไม่ใช่เสียงเจนแต่เป็นเสียงของบักแกนซะงั้นซึ่งบักแกนมันก็ได้ขู่พระเอกไปว่าถ้าอยากมาช่วยลูกแล้วก็ให้มาเจอกันที่โกดังซันเซ็ตพอยท์ที่อารามิดาภายในหนึ่งชั่วโมงถ้าไม่มาตามเวลานัดเขาไม่รับประกันความปลอดภัยของเจนครับด้านพระเอกเมื่อรู้ว่าเจนโดนจับก็รีบโทรไปหาเจฟฟี่ให้ช่วยติดตามตำแหน่งมือถือของเจนไม่นานนักเจฟฟี่ก็สามารถหาพิกัดได้พระเอกจึงรีบขับรถไปยังตำแหน่งที่ว่านั้นแม้จะโดนตำรวจกลุ่มใหญ่ตามไล่ล่ามาแต่พระเอกก็ไม่ยอมแพ้พี่แกได้ขับรถชนทุกสิ่งที่ขวางทางเอาไว้จนทุกอย่างแม่งพังราบไปหน้ากองจากนั้นพระเอกก็ได้ขับรถทะลุเข้าไปในบ้านของแกนเมื่อไปถึงยังสถานที่นัดเรียบร้อยพระเอกบ๊อบบี้และบิลก็ต้องรับมือกับลูกน้องของแกนที่มีอาวุธครบมือครับพวกแม่งกระหน่ำยิงมาใส่ทั้งสามคนไม่ยั้งจนพระเอกไม่สามารถขยับไปไหนได้เลยแม้แต่น้อยแต่ไม่นานนักโจเพื่อนรักของพระเอกก็ได้มาพร้อมกับปืนกลและได้เข้ามาช่วยพี่แกได้เข้ามาสมทบกับบิลและช่วยยิงคุ้มกันให้ครับนั่นเลยเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวของพระเอกวิ่งขึ้นไปจัดการกับแกนที่อยู่ด้านบนเมื่อพระเอกและแกนเผชิญหน้ากันบักแกนมันก็แซงยกมือทำเหมือนว่ามันเนี่ยยอมแพ้แล้วแต่ปรากฏว่าในความเป็นจริงตัวของมันเนี่ยแค่ถ่วงเวลาให้ลูกน้องของมันเข้ามาจัดการกับพระเอกจากด้านหลังแต่ทว่าก่อนที่ลูกน้องของแกนจะลงมือนั้นเจนที่ยังจำวิธีการปลดล็อกกุญแจมือได้ก็ทำการปลดล็อกกุญแจมือและหนีออกมาจากที่นั่นซึ่งตัวของเจนก็ยิงจัดการลูกน้องของแกนเพื่อช่วยชีวิตพ่อเอาไว้บักแกนเมื่อเห็นว่าลูกน้องตัวเองโดนจัดการไปแล้วในช่วงเสี้ยววิมันก็คว้าปืนเพื่อจะจัดการกับเจนจังหวะนั้นพระเอกก็ได้กระโดดเข้ามารับกระสุนแทนลูกเอาไว้ ไม่นานนักบ๊อบบี้ที่ได้ตามเข้ามาเนี่ยก็ลั่นไกเก็บ headshot ใส่หัวของแกเน้นๆจนตัวของมันเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ แม้ว่าในตอนนี้ตัวของพระเอกจะโดนยิง แต่พวกเขาก็สามารถจบเรื่องนี้ลงไปได้ และก็โชคดีที่ตัวของพระเอกไม่โดนยิงในจุดสำคัญครับ โดยในช่วงที่พระเอกพักรักษาตัวอยู่นั้น พระเอกที่เบื่ออาหารของโรงพยาบาลเต็มทีแล้ว ก็ได้แอบออกไปกินเบอร์เกอร์ ด้านเจนที่มาเยี่ยมและไม่เจอตัวของพ่อเนี่ย เธอก็เดาได้ว่าพ่อเนี่ยจะไปไหนนะครับ เลยตามไปที่ร้านเบอร์เกอร์ที่ว่านั้นและเจอกับพ่อจริงๆ ระหว่างนั้นทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกัน และเข้าใจกันมากขึ้นครับ ซึ่งตัวของเจนก็ยอมให้อภัยกับพ่อไป นั่นจึงทำให้ตอนนี้พระเอกกับลูกได้กลับมาสนิทกันเช่นเดิม แถมยังรักกันมากกว่าเดิมด้วยสามวันต่อมาพอตกดึกบิลกับโจก็ได้เข้ามานั่งคุยกันในรถ พวกเขาได้พูดคุยเรื่องส่วนตัวกันอย่างสบายใจครับ แต่ทันใดนั้นพระเอกก็ได้เปิดประตูรถเข้ามา พร้อมกับพูดพลางยิ้มว่าลูกสาวฉันให้พวกนายมาจับตาดูฉันใช่ไหม ก่อนจะบอกไปว่าตัวเขาแค่อยากไปกินสเต็ก ไม่ได้จะมาทำให้พวกเขาปวดหัวร้อยเปอร์เซ็นต์ด้านโจกับบิลเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ต่างหัวเราะ และก็ยอมพาเขาไปที่ร้านสเต็กเจ้าประจำ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดห้า คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วฟังการสปอยจนจบ แล้วเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ